วันนี้ผมจะเล่นมาสอนเล่นเกมนี้กันนะครับ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ เริ่มกันเลย รอสักครู่ครับ เนี่ยนิดเดียวครับ วิธีการเล่นนะครับ นี่ให้กด นี่คำนี้ครับ ที่มันมีสีเหลืองตรงนี้ นี่กดเข้าไป คำนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ อาจจะนานนิดหน่อย วิธีการเล่นนะครับ ให้ ดูสกิล เราจะเป็นสกิล ให้สกิลไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ เรามันจะมีป้อมอยู่ตรงนู้นอยู่นี่ ที่ผมกดอยู่ ให้เราไปตีป้อมนะครับ ตีแบบอันไหนก็ได้นะครับ ตีไปเอาไปตีป้อมใหญ่ได้นะครับ นี่นะครับ วิธีการเลือกตัวมันจะมีอยู่ตรงแผนที่นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยหรือจะกดตรงดูแผนที่ก็ได้แล้วมันก็ แล้วมันก็จะมีอยู่ตรงนี้ด้วย ถ้าทุกคนอยากได้ตัวละคร มันจะมีกล่องให้ดูอยู่นะครับ ต้องทำภารกิจถึงจะได้ วิธีการเล่นต่อไปนะครับ ให้ตีป้อมไปเรื่อยๆจนกว่าจะแตก ถ้าแตกหมดก็จะชนะ แบบนี้ วิธีการใช้ skill นี่มันจะมีอยู่ทางซ้าย เล่นแบบนี้นะครับ มันไม่เล่นยากเท่าไหร่นะครับ ดูที่ฝีมือของเรา บางตัวก็โหดบางตัวก็ไม่โหดนะครับ ถ้าเวลาเหลือเวลาถ้าเวลาสี่สิบสี่มันจะคูณสอง ถ้าเราตีป้อม อย่างนี้ วิธีการง่ายๆ ตอนนี้เวลาเราก็จะหมดแล้วนะครับ เพิ่มอีกนะครับ แล้วก็หมดเลยแล้วก็จบเกมนะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยได้ยินหน่อยนะครับ ระวังโดนศัตรูนะครับ ผมไม่ได้อยู่ในเรื่องนะครับ ระวังโดนที่ถูกไม่หมดนะครับ เวลาก็จะหมดแล้ว โอเค นะครับ โทษทีนะครับมันมีโฆษณานิดหน่อยขออภัยนะครับ นี่ถ้าทุกคนอยากได้ตัวละครหรือว่ากล่องอะไร นี่ก็ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ทำภารกิจไปเรื่อยๆตั้งแต่แรก เลย นี่ แล้วอันนี้ด้วย นี่ นี่อันนี้นะครับเนี่ยนี่ เราถึงจะได้กล่องเก็บไปแล้วถึงร้อยห้าสิบ วิธีอัปเกรดตัวละครนะครับ นี่ตัวนี้ วิธีอัปเกรดให้กด ตัวมา แล้วก็กดแล้วก็กดตรงนี้นะครับ ถึงสี่พัน วิธีการใส่ตัวละครนะครับ นี่ให้ลากเข้าไปแบบนี้เลยแบบนี้นะครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่มาชมที่เดียว ขออภัยครับ ชมคลิปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ